ป้อหมอแม่หมอน
พดไปแผวปีน้องวงศา กันทะปากะมาตีนี้ ตระกูลวงสายะบอกบนเวที เปิดตึงใจดีมาตัน คุณพ่อจินนะแม่วันเพ็ญห่วมกันหอบเอาเงินคำมาช่วยก่อช่วยสร้างคือวัดของเฮาบ่ได้หมองได้ราง โอและน้อฮือมันเปลี่ยนเกินลาน
ปั่นสร้างเอาไว้เพื่อสืบศาสนา
แม่นะครับพ่อครู
มีป้อจินนาพร้อมกับคู่ข้าง
แม่วันเพ็ญวงสายะเด้อ
ก็แม่วันเพ็ญพร้อมลูกเต้าเหล่าหลานมีหลายตระกูลตีมาให้มาหอม
โดยเฉพาะตระกูลกันทะปาอันนี้ก็มา
ตึงบ่ฮือได้มีความเศร้าหมองสละเงินสละทองเปิ้นมักกึดมาสร้างตระกูลวงสายะได้มาจูเตื่อมกรรม
ตระกูลตั้งเจกุลนะจะบอกสาวจี ตระกูลอุปปาลีจะบอกผู้ข้าง
อันนี้จากที่ไหน
โพดแถวตระกูลสวนมีสาร บ้านตาลเมืองฮอดก็มา
อ๋อตัดต้อยตัดเหนือเหรอ
บ้านสู้นั่นละกะ จังหวัดเชียงใหม่มากหน้าหลายตาตกแต่งเป่งดาเฮเห็นแต่เตะ
ตาด
จะไปละกันนะครับคุณแม่ ปิ๊กละกา
ให้รับละถึงเวลารับ
ขอบคุณ
ตระกูลอุปรีตระกูลสวนมีสาร พี่น้องบ้านตาลตาลเหนือตาลต้อย
มาหมอแล้วสู่จะได้ไปวัดตาดเด้อ
เขตอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่
เต้าเปงละ
พี่น้องตาลต้อยปีหน้าไปฟังโซ
นั่นละ บ้านสู่นั่นละ เดือนเก้าเปงได้เป็นฟัง
เพราะว่าเดือนเก้าเป็นทุเจ้าเปิ้นมาขอไปนั่งฟังซอถ้าปัดบ่าวเท่ากับเชฟตาผัวเตอะคนแก่คนเฒ่า เดือนเก้าเดือนเก้าเดือนเก้าเป็นปีหน้านะเจ้า
คณะศรัทธาได้จัดได้แจก ปัจจัยคำแดงเอามาแปลงมาสร้าง ที่ไหนมันจะดีกุฏิห้องน้ำที่ไหนมันจะงามกำแพงศาลา คือมันสมหน้าคือมันสมตาไผ่ไปไผ่มา คือมันเป็นมันปล่อยคือมันเหมาะมันงามใสอยู่นี้อ้อยลอยโอละนอและนอจำไว้
ถ้ามีตนบุญกะตนจำศีล กะศรัทธาใจยิ่งเปิ้นได้ยกมือไหว ย้อนบารมีตนดีตนใหญ่ตนเจ้าไปใน ท่านปลัดทนง ตะกอนวันพืชประเดียวท่านได้กินผลพี่น้องกู้คนสิบสาวเจ้าบ้านลูกศิษย์ลูกหาท่านก็มีนักลำ
จากมาเลเซียหนทางก็ไกล
ไปจังใดน่ะ
เพื่อจะถึงเมืองไทยมากันนอเจ้า หอบเอาตั้งหลานตึงลูกตึงเต้า ท่านอาจารย์มาเป็นประธานในงาน ในครูบาชัยประสิทธิ์ บอกกันมาเป็นท่านประธานนี่ก็นอเจ้าสำเร็จเสร็จกิจพิธีการเมื่อตะเจ้า โอระนอและนอน้องเอ๋ย
กับพิธีมงคลเสร็จไปแล้วบอก ก็เฮาเป็นจังซอจะต้องห้ามจนได้
ได้ท่าน
มีพระครูบาชัยประสิทธิ์ตนใหญ่
สั่งซื้อ
ท่านก็ได้มาเป็นประธาน
ท่านคุรุวัชระจารย์นะครับ
เพราะว่าตอนเจ้าเปิ้นมีพิธีการท่านเป็นองค์ประธานกินตานไฟเอื้อเปิ้นแปลงเอาไว้บ่ฮือมันได้ขาดเจือ
ท่านรองอธิบดีก็มาร่วมกัน ร่วมเป็นประธานพิธีตะกี้ ได้ดำเนินตั้งเสร็จพิธี บารมีของท่านพระครู ตั้งนอกก็มีตึงข้าตึงสู่ช่วยงานท่านพระครูคือสำเร็จหลวงหน้าท่านจะรุนตึงบ่ได้รอจา โอระนอกกรมท่าอากาศยานอันนี้ท่านก็มาเนอะ
ท่านรองอธิบด เปิ้นก็มาช่วยหนูน
รองอธิบดีกรมท่าอากาศยาน
ก็คือท่านจรูนมีสมบูรณ์หนอเจ้า
ร่วมพิธีกรรมไปเมื่อนะเจ้า
เปิ้นได้มาร่วมพิธีการตอนเจ้าศรัทธาบ้านเฮากู้หัวตัวคน ก็เมื่อตอนเจ้าเสร็จพิธีส่งพี่น้องผู้คนพร้อมตาพร้อมเนื้อ ศรัทธาปู่ป้าลุงอา มีไผ่แหม
มีคุณรุ่งเลืองดีได้มาจุดเทียนถวาย ครูบาเจ้าศรีพิจัยสำเร็จแล้วเจ้า มีคุณกำแหงสายวิภูนั่นเล่าเป็นผู้อำนวยการท่าอากาศยาน
ที่ไหนก็ไอ้
ปุ่นสนามบิน
ที่ไหน
สุราษฎร์ธานีไอจะบอกพ้นผ่านอีน้องผ่องพานฮือชูแจ้งไข่แจ้งบ่ใจมาเถียงไอ้ทวัดเง่งเง่ง
บ่ได้เถียงถามบ่ได้หรอไอ้
ถามมาได้เนาะดูสุราษฎร์ธานีพุ่นเออมันมาบ้านเฮานะ
ซ้ำปันมาแผ่วผู้อำนวยการ
โอ้ ผู้อำนวยการสนามบินนะเพิ่นมาน่ะ
ถ้าอากาศยานไก่บอดไก่ใบ
นี่ สนามบินสุราษฎร์พุ่น
สุราษฎร์ธานีอันนั้นเปิ้นอยู่ภาคใต้ ท่านกำแหงสายวิภ
แม่
ู
ผอ.ท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานีวะเนอะ
ไอมาบอกฮือกับตู ลองแยงดูมีภายในกันไอ เปิ้นก็ได้เขียนชื่อเอาไว้
กระท่านผอ.คือผู้อำนวยการ
อ๋อ
ท่าอากาศยานมีสองท่านนอเจ้า
ก็นึกว่าผัวพี่เอ้ยไม่ใจเนาะ
ไม่ใช่ นครศรีธรรมราชนั่นเล่า
ไปนะ
มันมีอยู่สองสนามบิน
อ๋อ สนามบินนครศรีธรรมราช
ไอ้เขาจะบอกคือพองพันแม่ยิงผอ.สนามบินมีสองผอ.ดังนั้นท่านผอ.สุขสวัสดิ์สุขวันโนน้องจัน โอละนอผอ.สนามบิน
นครศรีธรรมราชปั้นก็มาห่วมกัน
ผอ. มีสุราษฎร์มีนครศรี
ก็คือผู้อำนวยการปั้นก็บอกตะกี
เปิ้นปากัน้มาไม่ใช่ของใกล้
ถ้าอากาศยานนครศรีธรรมราชท่านก็ได้เชิญ บ่เฮือได้ ขาดบ่ฮือได้คืนเปิ้นได้เรียนเจิญมาบอกข้าเจ้าท่านสุขสวัสดิ์ได้เป็นกันเป็นเก่า
เนี่ย ผอ.สุขสวัสดิ์
สุวัณโณ
ท่านอภิรักษ์ก็ยังได้ร่วมกัน สร้างบุญกินบุญตานกับป่าสางเจ้าบัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แหมนั่นนะ อันนั้นคือท่านปณิชา
อ๋ออันนี้สายบุญนะเจ้า
กระโพดไปแผวท่านผู้พิพากษา
ไหนนะ
บักไก่เปิ้นว่าบักไก่เป็นศาลจังหวัดพิษณุโลกจะบอกไว้ดูผู้พิพากษาก็มาเนอะโอ้รวมสายบุญนังนะ
โอ้ ก็มาหลายเส้นแล้วก็มาหลายสาย
ท่านผู้พิพากษา
ตึงเขตเชียงใหม่ตึงเขตเมืองใต้
ครับท่านดวงมารศรีกิจวิไลกุล
ท่านดวงมันก็ยังได้มาไขว้
ท่านดวงมารเนอะ
ก็ได้กินตานต้อยเฮา บ่ว่าคนหนุ่มบ่ว่าคนสาวฮือแปลงใจยาวๆฮือแปลงใจต้อมต้อมท่านโสจรินเปิ้นก็ยังมาพร้อม ท่านโสจรินเทียนสุวรรณ
หมดนะหมดนะ มาตึงท่านสอจอ มาตึงท่านสอสอ ตึงอบต พอหัวอีอ้อย
ปัจจัยใหญ่ผู้อำนวยการกะ
เอาไว้ พ่อหอมใบปันพ่อตาลใบลอยพ่อนานพ่อน้อยพดแถวสอจอริน
เจ้า จะมาหลวงลีนเนาะ อ๋อ
เทียนสุวรรณในตึกตาตึกอินห่วมกับใจหญิงมาอยู่ตั้งหน้าโพดไปแผวคุณอายละดา โอละนอเศรษฐีป้ากันมา
มีตึงสอจอมีแผวตึงสอหอ ก็เฮาเป็นจอสอเจ็บคอหน่อไอ
โอ้ยอดเอาอดเอาอดเอา
เปิ้นมาแผ่วคุณพ่อสมชาย ประจักษ์จิต
โอ
พร้อม้กับครอบครัวเนี่ย
นี่ละนี่นะ ครอบครัวประจักษ์จิตเนี่ยนี่
นี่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 
อันนี้ครอบครัวประจักษ์จิตนี่
มีงานบ้านเฮาก็ตึงแน่นตึงหนัว ได้กินตึงตัว ได้กินตึงข้าเลี้ยงแถวลงทานขนมปังก่อนกาเนี่ยคุณพ่อสมชายประจักษ์จิต
ขนม
แล้วมึงยังบัก ซออย่าก่อนแล้วก็กิน
ไอ้เป็นลมอยากกิน
ไปโคมึงมาลงเนาะ
ตาวันมันลอยตอนแล้วเล่า อยากกินข้าว กินขนมปัง
มึงไปอู้กับท่านปลัดนะกะว่าบักกินข้าวบักกินข้าวนะหันล่ะ
เอาเตอะ เฮาอดช่วยกันลงชะตากรรมลอยเรือแนบกว้าง เปิ้นบ่จ้างลงไอ้วัดกระตึงบ่ยัง
ว่าบ่ายสองเกิ้ง
โอละนอ
เทศกฐินมา
ละนอน้องจัน
แฮมเบิร์ดก่อนเตอะสักบอกบ่ายสอง สาวน้อยจอมต้องก้อยลงไปกินข้าว
แกนขนมปัง
ก็มันปีนแต่มึงไปอู้กับตุเจ้าว่าจ้างโซหมู่เฮาเขาตึงบักกินข้าวตอนกว่าเปิ้นมาจ้างนะหันละหันละ
มันช่วงโปรโมชั่นต้องลดแลกแจกแถมเมื่อท่านพระครู
ละ เฮามาโซบนนี้ปากมองต้องมองมันถึงตึงตอนมันได้ลงไปกินข้าวพอจ้างปีจ้างซื้อโงดก้าวโงดก้าวไอ้โต้ เหลือลูกจีนหรือตัว
ถ้าผ่องพรบ่มารถแรกแจกแถม
และแย่แยะ และแย่แยะ
สู่จะกัน4,000เนาะเจ้า จะได้การลำโพงแก่เดียวนั้นเล่า แล้วหมู่เฮาจะมาได้มาเช่า
โอ้ บัดได้แหละเนี่ยใหญ่น่ะ จำเป็น
มันอยากกินข้าวก็
อดเอาอีก
อดเอาเตอะหนอ
อดเอาอดเอา
หากินตั้งชอขลำจนพอด้าน พระครูบ่จ้างลงเฮาถึงบ่ได้ยัง
อันที่บอกกินข้าวไปจ้ายัง
โอละนอฮือมึงโอดเอา
ที่บัลลงไปกินข้าวอุ่นใจจะได้มาปล่อยหลวง
ไว้หลวงวิหารนะพระครู
มันถึงสมบังกวนไปหลวงเนื้ออาย
เอาละพระครูเนี่ยผมยอแต่ทำงานแต่
มาเดียวเปิ้นสร้างพระวิหารหลังใหญ่ก่อนปล่อยหลวงมาคอยก็จะเอาเฮา
แม่ แม่นะ
มาซอ
นะไปติ๊กๆไม่ต้องลงขอไปติ๊กๆห้ามไปติ๊กๆ
แม่นะ อดเอาเตอะมึงบ่ต้องเอิ้นขอเขาเป็นจังซออยู่บนผามตีนี่เปิ้นแปลงฮือซอก็ต้องซอเต็มตี
แม่ แม่ แต่
เอาแต่
วิหารจะแล้ววิหารจะแล้วล่ะ บ่มีตังซื้อห้าบ่มีตังซื้อดูหมู
เอ๊ะ ไม่ใช่แย่
ไผ่ปอบ่เอ็นดู
อ๋อ
ทวัดหมอนค้า
เอ๊ะมันอย่ามาคุ้นๆจังปี
บืดไปตั้งหลัง บืดยังตั้งหน้า ตั้งตัวหมอนค่าเลี้ยงตึงลูกตึงมี
อ๋อไอ้ลูกมึงน้อย ลูกมีไปสองคน
เอาเตอะเอาเตอะก็มาตัดใจเสียบ่ต้องอ่อนต้องเพียเอาใจ เจ้าบ้านละวันหน้าเฮาล ยกะล่างว่ามีเงินล้าน โอ้และน้อบะเดี่ยวมีนี่2 ล้าน
กระจอพักกาดจะต้องได้ใส่ดูกหมู
แม่นละ
ก่อนว่าเปิ้นเอ็นดูเปิ้นจะเอามาฮือ
แม่นละ อดเอาอดเอา
เฮาบ่ต้องขอเปิ้นตึงจะยื่นฮือ จังโซคนซื้อจังต้อ
อ๋อ
ง
เอ็นดูอีลาผ่องพรรณเด้นางมีน้ำมันบะ
เอ็นดูพักกาดมันจะบะมอง ก็ขอปอหอมข้าเจ้าเพราะว่าจอพักกาดจะต้องใส่แถวถวนหนาว
ซื้อถั่วเน่าเนอะ น้ำจิตน้ำใจเปิดมานักมาลาย ตะกี้คุณพ่อสุมสายเอามาปั่นตั้งข้าง ครอบครัวประจักษ์จิตมีเนยทาหนมปังปานเนื้อผ่องพัน จากปีจากชอ แม่อ้อยช่วงชัย เป็นคนไหนนอ ไอ้วัดจากซอจากเก่าจะอ้างอะแม่อ้อยช่วงชัยอยู่ที่ไหนแม่จันนะโอละนอแม่มาห่วมพิธีกรรม
ขอบคุณป้อสมใจ ที่ยกเอาของกิน เลี้ยงพี่น้องใจหญิงคนแก่คนเฒ่า มีแผ่วกาแฟขนมปังนั่นเล่าเลี้ยงกันตั้งแต่เจ้า อิมีพี่มัน พร้อมกับตึงตั้งลูกตั้งหลานเปิ้นยกโรงทานเอามาเลี้ยงตีนี้ กินเตยกันตึงจ้างซอจ้างต
อีแม่ตันีเป็นเจ้าภาพชัดกับเพื่อนว่าไง ตันก่อน อีแม่จ้างจะตันก่อหา แม่ลูกตีไหนมาจะว่าป่าช้างก่อเจ้า เชียงใหม่กรุงเทพกรุงไทยนั่นเล่าที่เป็นเจ้าภาพเก้าสุวรรณชัดนั่นกา เปิ้นว่าสุวรรณมงคลชัดเอกนั่นนาได้ท่านด็อกเตอร์ทัศนลักษณ์ดังอันนะคุณทิติพรมาเป็นเจ้าภาพช่วยกรรมมา โอละนอชัดเอกเหมาะลำ
กะซ้ำยอดชัดปั้นมีจัดลาย
นี่ชัดเอกนี่ด็อกเตอร์ไม่มาเป็นเจ้าภาพไปแล้วดู
ตึงยิงตึงใจ พี่น้องเจ้าบ้าน
เปิดจองไว้เรียบร้อยแล้ว
สละทุนทรัพย์เสียงไปนักลำ ก็ แปลงวิหารหลังงาม
สุวรรณฉัตรจ้อที่หนึ่งไผ่ก็บอกครับครับ
สำหรับสุวรรณฉัตรมงคลเหมือนกันก็มีหลายอันหลายข้อ ไอ้เขา นั่นก้อยพอ มงคลชัดเอกนะเจ้ากรุงเทพ
ฉัตรจ้อที่หนึ่งเป็นของพระอาจารย์ ตกวัดศรีบัวบานลำปูนแก้วกวาง พระอาจารย์สุภกรปารมีมงน้องจันน่าจะเอิญบนหาดเปิดมากินมาตาน สีบัวบานเด้อแม่เด้อ จัดจอที่หนึ่ง จะเล่าไข่ปัน ตูดบุญสีบัวบานมาจับจองที่นี่แล้วจอที่สองปีนผายกันนี้ โอละนอมากินมาตาน
คุณสุภาพรอันนี้เจ้าภาพเจ้าสอง
โอ้ยคุณสุภาพร
บัดได้เศร้ามองปั่นตานเอาไว้ไปหน้า
จ้อสามจ้อสามจ้อสาม
นามสกุลเตชะนานาเจ้าสามนั้นกาจากกรุงเทพสายบุญ
โอ้ยญาติธรรมจากกรุงเทพมาจองฉันจ้อที่สาม
พี่น้องกรุงเทพเปิ้นกะยังมาหนุนสายธรรมสายบุญพร้อมคนแก่คนเฒ่าเป็นเจ้าภาพชัด เป็นเจ้าภาพเก่า
จ้อที่สี่ คุณแม่ปราณีมงกุฎทองนั่นนอ ไอ้วัดจากซอจะได้เอ๋ยได้อ้าง พร้อมคุณกรชินีสุรเกียรติน้องจันที่มาห่วมแบ่งสร้างกับพี่น้องป่าซาง เปิ้นว่าวันนี้บุญกินบุญตานห่วมกันละเปิดมาจองจ่อชัดจ่อตีฮะตั้งนี้ต่อไปขออย่าได้ตกต่ำจา โอละนอร่ำรวยล้นฟ้า
ก็เจ้าตีห้ามาบอกจีสาว
ไผ
แถวกะเจียงดาวไก่บอดไก่ใบ กะเจ้าอาวาสวัดห้วยไส้จังหวัดเชียงใหม่ รองเจ้าคณะอำเภอ
โอ้รองเจ้าคณะเจียงดาว
แปลงใจดีๆจะไปพังไปเผอรองเจ้าคณะอำเภอก็กินตาลเนอเจ้า ท่านพระครูโอภาสตนเก่า
จ้อที่หกสุวรรณฉัตรจ้อที่หก
พ่อเลี้ยงชัยวัฒน์
เมื่อจ้อสุดท้ายแล้วนาจะลงผาม
อะ จะลงล่ะ
หมดนี่ผ่องพันไอ้วัดจะลงไปกินข้าว
โอ้จะได้กินก๋วยเตี๋ยวไล่แม่
มาเดียวขี้ปุ่มหาฮอนมานี้เงาเงามันไฟไม่หลองเข้าจะลงผามสักตั้ง
เอ้า ก็นึกว่ามึงจะจักยาวไปจนถึงบ่ายสอง
พอละพอละ ส่วนชั้นยอดที่หกจะเล่าฮือการพ่อเลี้ยงชัยวัฒน์มณีหวานที่นี้ต้องอยู่หนองบัวแท่นามสกุลแบบนี้
อ้าวเหรอ
โอและนอนามสกุลมณีวัน
ก็จ้อสุดท้ายอยู่บักไก่บักไก
พ่อเลี้ยงชัยวัฒน์
่ ปั้นได้พบใจ กับตึงกูข้าง
แม่เลี้ยงดารุณี
ก็ป้อเลี้ยงชัยวัฒน์มณีวันดังอันพร้อมกับตึงแม่เลี้ยงดารุณ
เอา สาธุสาธุอนุโมทนามิยินดีกับท่านทั้งหลายเด้
ี ได้เป็นเจ้าภาพได้เป็นซักเป็นสีฮืออยู่ดีกินดีมีของมีเข้าก่อนว่าเปิ้นรวยแล้วก็ขอฮือรวยเหลือเก่า
อ บทบาทนี้จะวาดวางปูง ทุเราเบาลงลาพี่น้องเจ้าบ้าน
ขยับเข้ามานั่งตังในเพแม่แดดมันจะส่อง
ทวัดผ่องพันขอลาลงห้านไปกินข้าวกินน้ำก๋วยเตี๋ยวชักกับ
เดี๋ยวมันจะใกล้
ซอเมื่อตาเจ้าจักเป็นบาปเป็นกรรมตั้งใด บางแงมขอสู่มา เจ้าบ้าน ยกพื้นดินฟังเตอะคุณแม่ลุ่มหานนะ โอละนอพ่องกะกามบางงาม
จะยกมือไหว จะยกมือสา ลวกคอสู่มา คนแก่คนเฒ่า ซ้ำเตื้อกำซอหมู่เฮามาเล่าคนแก่คนเฒ่าก็ยกปืนตีนฟัง กลัวมันจะเป็นบาปกลัวมันจะเป็นกรรมเจ้าตี้เจ้าตางที่ฮักษาที่นี่ซ้ำเตื้อกำโซ ก้าวกำบดี
ปะมะโท มัจจุโนปะทัง กำใด บางแอมขอสุมาคนเท่า
เฝ้ามันอ่อนไรแม่เฝ้ามันหมดละ
ขอสุมา ที่แม่มานั่งเฝ้าเขาอยากกินข้าวจะชอจะเป็นโล
เอ็นดูจะเป็นลมได้แม่ ปี
ขอร ลาก่อนเถอะครับผม ไอ้ว่าจะเป็นลม ต้องมันปอไหม
แฮมเบิร์ดจะมีแฮมกู้
กินข้าวตอนแล้วจะมีแหบกู้มาจ้า
เอ้ย
เลนะ
จะกินข้าวตอนมาฟังไอ้อินลา
อินละ
คู่ของเขาจะลงไปกินข้าว แฮมเบิร์ดก่อนเตอะเขาจะขึ้นมาเฮา
เล่าเล่าเล่า
จ้างโซกู้เก่าเขาจะได้ลงไป เล่านะกะ
เล่า
จะขอลาพี่น้องศรัทธาทั้งหลายบเดียวบ่ไหวเพราะเขาอยากกินข้าวแฮมบืดก่อนเตอะจะขึ้นมาเล่า
งามเหลือเก่า
จ้างซอน้อยอย่างเหรอ
เมื่อหนึ่งมาป่าเข้าแป้งนมหลวง มากับกูกวงอินเหล่าขลำน้อย
เอ๊ะ
จะเอาเสียงซอ จะเอาเสียงจ้อยมาฝากป้อน้อยป้อนาดคนฟัง ยังมีกูหนึ่งยังมีกูหลังขอได้ฟังกันเตอะที่นี้บึดหนึ่งสองคนเขาจะขึ้นเวที
กำเดียวค่อยฟังน้องเข้าแป้งแม่แต่
โอ้โห
สาวต้อยแก้มแดง เออตัวเปียไอ
กูแค่บุกมึงขว้างแท้
ไออินเหล่า จังโซรุ่นใหม่จะขึ้นมาฮับใจช่วงกินข้าวตอน ข้าวกัวกับข้าวแม่บ้านจะมอง
กลัวลาบจะขาย
สาวจอมต้องขอลงไปกินข้าว
ลาบจะขาย
ลวดจะขอลา ศรัทธาตอนเจ้า
ลาแล้วลาแล้ว บ่ใจลานี สุขสวัสดีเป็นของคนแก่คนเฒ่า จากจ้อยจากซอบอกลาไปกินข้าวยามเมื่อตึกเต้า จะปีขึ้นมาณบทบาทนี้ขออวสายอมือวัฏทะลาก่อนเจ้าบาทแหมบึดก้อยกะมาฟังแถบครั้ง
โอเลโน
โอเลนอเลนอยอบยาง
โอเล นอและนอยอดยา โอและนอและนอยอดยา
ขอบพระคุณครับ สาธุ สาธุ สาธุนะครับ
เจ้า
ตังลุ่มอีแม่ได้อย่างใด จ้างจ๊อยจ้างซอขอได้อย่างอั้น
เจ้า
ป้อก๊าแม่ขาย ป้อก๊าเสื้อ ป้อก๊าผ้า โอ้ย ขอหื้อศรัทธาจากกรุงเทพฯ กรุงไทย อยุธยา สมุทรปราการ ได้ไปเลือกซื้อจับจ่ายเอาเสื้อเมืองผ้าเมืองนะครับ ผ้าตอไม้ตอมือ ผ้าฝ้ายผ้าทอ
เจ้า
นะครับ เสื้อผ้าคนเมือง ผ้าหม้อห้อม เสื้อใส่ไปวัดไปวา
เลือกเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วจะไปลืมเครื่องประดับเน่อแม่เน่อ นี่มีหมด